ครับทดสอบและสอนวิธีต่อสายครับ ชุดนี้ พันหกร้อย วัตต์ เริ่มแรกต้องต่อสายแบตก่อนนะครับ เพื่อให้ไฟมาเลี้ยง charger อ่าอันนู้นแผงที่เราจะทำการทดสอบ อ่าขั้นแรกต่อสายแบต ต่อสายแบตเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่ charger ครับเรามาดูว่ากี่โวลต์ สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ ชุดนี้เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เราต่อแบต สิบสอง โวลต์ ต่อมาต่อสาย solar เซลล์นะครับ อะครับ นี่คือการต่อสายครับผมต่อสายเรียบร้อยแล้วครับ solar เซลล์ ต่อแบตแล้วต่อสาย solar เซลล์แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ solar เซลล์เพื่อทำการชาร์จแบตอ่าเราจะมาเช็คดูว่าตอนนี้ ชาร์จอยู่กี่แอมป์นะครับ กดดู อ่า หนึ่งจุดเก้า แอมป์ครับ ตอนนี้ไม่มีแดดไม่มีแดดนะครับ แล้วก็เปิดใช้งานอินเวอร์เตอร์ก็คือเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ แล้วก็ เปิดสวิตช์ที่อินเวอร์เตอร์มันจะทำการแปลงไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็มาดูที่พัดลมตัวนี้ทำงานครับ โอเคครับทำงานใช้งานได้ปกติครับ ชุดนี้ใช้ไม่เกิน แปดร้อย วัตต์นะครับ